สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้จะมาผัดมาม่าแบบจุกๆ เลยจ้า สามห่อ ทั้งรสหมูสับและก็รสต้มยำ รวมกันไปเลยจ้า มื้อนี้จะผัดใส่ปลายอเด้อจ้า ซื้อมาแท่งหนึ่งก็จะมาผัดกับไข่สองหน่วยจ้า ต้มน้ำให้ร้อนเนาะ ต้มน้ำให้ร้อนแล้วเราก็เอามาม่าเราไปลวกเลยจ้า ไปลวกให้เส้นสุกเส้นนิ่มเนาะจ้า เตรียมผัด นี่ก็เริ่มจะสุกแล้วจ้า เราก็กลับด้านนิดหน่อยเนาะ มื้อนี้นึกอยากกินมาม่าเด้จ้าพี่น้อง เพราะว่าหวยใกล้จะออกแล้ว เราต้องกินต้มมาม่าเนาะก่อน เราสิไปกินหลังหวยออกมันบ่คือเด้ เราต้องกินก่อนหวยออกจ้า <laughs> แก้เคล็ดไว้ก่อน สิได้บ่ต้องกินหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าตลก เว้าเล่นๆ เด้อจ้าพี่น้อง อย่าถือสาเด้อจ้า <laughs> เนี่ยค่ะ ต้มสุกแล้วเนาะ เนี่ย มาม่าเราก็เริ่มเส้นเริ่มนุ่มแล้วจ้า มื้อนี้ผัดกินตอนเที่ยงเด้อจ้าพี่น้อง พอเส้นเราสุกแล้ว เราก็ไปเทน้ำออกให้เส้นมาม่าสะเด็ดน้ำเนาะจ้า เตรียมไว้ผัด เมนูผัดมาม่านี่กินตอนใดก็แซ่บอยู่เด้จ้า แซ่บอยู่บ่เบื่อจ้า หลังจากนั้นเราก็เตรียมผัดเลยจ้า ใส่น้ำมันในกระทะเนาะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียม หอมใหญ่ ลงไปผัดให้หอมจ้า อุ้ย กลิ่นหอมโชยออกมาแล้วจ้าพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า สองหน่วย นี่ๆ ใส่เข้าไปเด้อค่ะ ใส่ไข่เข้าไปมันก็จะเพิ่มความอร่อยเนาะ ความมัน ความหอมมันเนาะจ้ะ ใส่ไก่ เอ้ย บ่แม่นไก่ยอ ขอโทษทีจ้าพี่น้อง ปลายอเนาะจ้า ปลายอ ใส่ปลายอ ใส่เครื่องปรุงรสเราลงไปเด้อจ้า มื้อนี้ใส่เครื่องปรุงรสลงไปสองซอง รสต้มยำห่อหนึ่ง รสหมูสับห่อหนึ่งเด้อจ้า ใส่แค่นี้ก็พอเลย ใส่หลายบ่ได้จ้า เดี๋ยวเค็มเนาะ สองห่อนี่พอดีจ้า ผัดคนไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราก็มาจัดใส่จานเลยจ้า เตรียมกินเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ผัดมาม่ากินก่อนหวยออกจ้า เมนูก่อนหวยออกเด้อจ้า กินลัดไปก่อนเลย มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า